โอเคฮะ ก็จะมาสอนการอัปเดต Unturned ฮะ ให้เป็นเวอร์ชัน สามจุดหกจุดสี่จุดศูนย์ นะฮะ ขั้นแรกก็มาที่คลังเราก่อนเลย แล้วก็มาที่ Unturned ฮะ คลิกขวากดคุณสมบัติฮะ แล้วก็มาที่คำว่า Beta นะฮะ แล้วก็คลิกขวาใส่ Operation Left แล้วก็ตรวจสอบรหัสไปเลยฮะ รหัสเข้าถึง มันจะบอกว่ารหัสเข้าถึงถูกต้อง Beta ส่วนบุคคล Preview สามารถใช้งานได้แล้วฮะ แล้วก็มาเลย Preview Public ฮะ ได้ลงชื่อ Preview เป็น Beta เรียบร้อยฮะ แล้วก็ปิดไปฮะ แล้วก็จะสังเกตตรงนี้ฮะ ว่ามันอัปเดตอยู่ เราก็ต้องรอมันอัปเดตฮะ ระหว่างรอผมจะตัดคลิปไปเลยก็แล้วกันเนาะ อ่า เกือบลืมบอกไปฮะ นี่ฮะ รหัสอัปเดตก็มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ในข่าวสารล่าสุดเนี่ย ตัวนี้ฮะ Operation Maple Leaf นะฮะ Operation by Maple นั่นเองฮะ ฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะ รหัสอัปเดตไม่ต้องถามมันนะ โอเค โอเคฮะ หลังจากรอมานานกว่า สอง นาทีนะฮะ เราก็เข้าสู่เกมที่เรียบร้อยฮะ โอเค Survival Caster นะฮะ ชื่อฮะ กินดี กินดีอิ่มด้วยนะฮะ ชื่อ อืม อืม ทำไมหน้าตาแต่ละท่านอุบาทจังเลยอะ อันนี้สาย support defense ตัวป้องกันฮะ ตัวป้องกัน อืม สายมือปืนดีกว่านะ เคยอัปเดตไปแล้ว โอเค นี่ก็ไม่รู้เขาฮะ กลุ่มทีมฮากากฮะ เสื้อ เสื้อ ของโกไปฮะ อือหือ เสื้อโกเสื้อของโกนี่มันเท่จริงๆฮะ ถามว่าทำไมมีเสื้อโก โกงปะเนี่ยไหม แฮกมาหรือเปล่า ไม่แฮกฮะ ระดับนี้แล้ว อืม หนวดเขาไม่ต้อง สีผิวผมสีขาวดิ ตัว อืม Hair color ผม ผมสีดำฮะ โอเค เท่านี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว เสื้อผ้าฮะ ใส่แล้วนะ ทีนี้ก็เข้าเกมไปเลย Single play ดีกว่าฮะ เดี๋ยว โอ้มีแมปด้วยฮะ ก็มีแค่แคนดานั่นแหละ อืม เอาระดับโกไปเลยนะ กด play ไปฮะ อือหือ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยฮะ จากเมื่อก่อนก็ จากกว่านี้เยอะ อู้ นี่ขนาดปรับโลนะฮะ ภาพก็น่าดูสวยดีอยู่นะ ไหนดูซิของในตัว ไม่มีอะไรเลยฮะ ก็จะลองมาเดินสำรวจสักหน่อยเลยฮะ อือหือ ขีดด้านล่างก็ทำให้เป็นน้อยลงนะ ทำให้น้อยลง มีขีดเลือด ขีดอาหาร ขีดน้ำ เอ่อ ขีด ค่า ค่ากัมมันตรังสี แล้วก็พลังงาน นะ ลองหาเมืองหาอะไรก่อนฮะ แถวนี้ โอเคฮะ เจอเมืองแรกละ หืม ไม่มีซอมบี้เลย เออ มีอยู่ นะ เออ มีคนต้องการจะรับชมการถ่ายทอดสดฮะ เออ เพื่อนสามารถร้องขอ ตกลง อนุมัติฮะ อนุมัติไปแล้ว นะ เพื่อนผมเองฮะ คุณไนท์ อะไรเนี่ย เอ่อ pick up cannon can beam amulet box ยังไม่เก็บกระสุนนะ อุ้ยอุ้ยซอมบี้ อื้อหือ ทำไมซอมบี้ภาคนี้มันเดินน่ารักจัง อุ้ยแหลก อี เอ็กซ์ พี บวกแปด เอามาทำไมวะ อี เอ็กซ์ พี บวกแปด Crafting Skill อ๋อ นี่ไง อี เอ็กซ์ พี โอ้ คิวฮะ ไล่คิวแบบสดๆเลย นิสัยอยู่แล้วฮะ เรื่องไล่คิว เฮ้ยพวกนายเข้ามาสิ นายอุ้ยอุ้ยตกใจ เกือบด่าเหี้ย อุ้ย อื้อหือ ตกใจมาก เอ้านาย เฮ้ยมี รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรมาเลยไม่มีนะ อืออือ อุ้ยว่าแล้วเชียร์ ว่าผมว่าผมได้ยินเสียงฮะ โอ้ถูกซอมบี้ตีก็มีกัมมันตรังสีติดฮะ อะไรนี่ Pick up bottle bottle น้ำเปล่านะ F Inventory น้ำสามกับ อืม ถือของไงเนี่ย ทีวี กระดานหมากรุก ยุคซอมบี้แล้วยังจะมีคนเอากระดานหมากรุกมาเล่นอีก อะไรเนี่ยเจอแต่น้ำ หนึ่งสองสามสี่ ห้า อืมเก็บของเหรออ๋อ แคนบีม อืม Grape juice นะฮะ น้ำผลไม้แหละ อะไรก็ไม่รู้ Grape แปลๆเอาเองฮะ อะจู มาดิเข้ามาเข้ามาย่าย่าเยี่ยเยี่ย ออเรนจ์เซเบนเดี๋ยวค่อยดูกันนะ นะหาของก่อน ในนี้มีอะไรบ้างเอ่ยอุ้ยเจอขวานแล้ว อย่างนี้ฮะชีวิตมีรอดได้ แต่จะดีที่สุดเลยถ้าเราเจอกระเป๋านะ เกมนี้กระเป๋านี่เหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมีปืนพกไม่เอา ไม่เอาเราต้องบู๊อย่างเดียวเดี๋ยว ครับครับ skill โอคิว ปุ๊บเต็มแล้วฮะ อืม มี skill ขับรถคาซิเดอร์เด็กสเตอร์ชัปเตอร์ อันนี้ดีกว่า อะไรก็ไม่รู้แต่ผมมี sense กับไอ้นี่นะ รู้สึกเหมือนมัน cardio โอเค เสียงโอ้โห รู้สึกเหมือนซอมซอมบี้ในภาคนี้ฮะจะกระโดดได้แล้วนะ อืม โอ้สับดอกเดียวฮะขวาน มีแค่ขวาน โอ้สับกระเด็นเลย มีแค่ขวานก็ใช้ชีวิตได้แล้วนะ โอเคฮะเจอชุดละ อู้ใส่ให้เองใส่ให้เองดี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  แคลป ชิว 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 เฮ้ยมีถ้ำมีมีอุโมงค์ตรงนั้นฮะ น่าสนน่าสนฮะ เดี๋ยวไปเอารถแล้วก็ไปดูแถวอุโมงค์กันเลย วุ่น อืมมีขีดน้ำมันกับขีดกิโลเมตรฮะ โอ้โหวิธีขับรถก็เหมือนจะดูยากขึ้นนะ อุโมงค์อุโมงค์ในอุโมงค์มีรถ ทำเพื่อใคร นะ เฮ้ย มีมอเตอร์เวย์ตรงนี้ด้วยโอ้โห มีเครนฮะ ลงเลยวิธีลงฮะมันต้อง Amazing ลงแบบ Amazing Amazing นะฮะ คือผมเป็นสมาชิกใหม่ฮะคืออยากจะถามเออว่าทางนี้มีอะไรบ้างฮะคุณฮะ คุณฮะอ้าวจะกอดผมเหรอไม่เอาฮะผมไม่ชอบให้ใครกอดกอด อืมบนเครนต้องมีอะไรแน่ๆฮะ วิศวกร โยธาเป้า อะไรเนี่ย พิกบริกอิฐนะฮะกำแพงอิฐ เมทัลสแคป หน่อยทีหลังชั่ว เอ่อสติ๊ก เมเปิลแพง ไม้เมเปิล อืม โช โช ไม้เมเปิลฮะมีบอกชื่อไม้กันด้วย ช่วงนี้ ช่วงนี้ชี้แนะ ว่าไป maple stick ทีนี้เราขึ้นไปชั้นบนฮะ ชืบเหมือนจะไม่มีอะไรนะ มี maple stick อีกแล้ว เอื้อ กระดูกหัก หักเกาะเลยฮะ จำไว้ฮะ ลงแบบธรรมดาดีกว่า อย่ามาลงแบบพิเศษเลย ลงแบบพิสดารไม่มีอะไร อุ๊ย ลืมไป เกือบลืมไปว่าเคยมีใคร ทำให้เจ็บช้ำมากมาย ถุย เออ คุณฮะ ผมอยากจะถามวิธีรักษา กระดูกฮะ อ่า เงียบ อืม เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน ไม่ค่อยกลัวฮะ ไม่ค่อยกลัวแล้วฮะ เป็นเกมซอมบี้ฮะ ที่ผมเล่นแล้วผมไม่เคยกลัวเลยฮะ อืม ถ้ามันรูทของจากซอมบี้ได้คงจะดีนะเกมนี้ รูทแบบรวบมาเลย อุ้ยสะพานขาด เฮ้ยพวกนาย ขวานตีช้าอยู่ฮะ อื้อหือ เศษอิฐตกเต็มแต่ drop ไม่ได้ ไม่สมจริงตรงนี้แหละ นะ ผมว่า map มันก็ถือว่าสวยนะ กว้างด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีปืนมีขวาน เจอแต่ขวานนะ อะไรอะ ทำไมในกลุ่ม Unturned รู้สึกว่าเห็นมีบาเลตมีอะไรด้วย ทำไมผมเจอแต่ขวานนะเนี่ย หรือดวงผมมีแค่นี้ ผมว่าผมใช้โกลระระดับโกของแท้อยู่นะ ไม่มีอะไรในนี้เลยอะ อะไรอะ กินน้ำก่อนฮะสักอึก โอเค กินด้วยกันไหมเพื่อน รู้สึกเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบกินกับเราเท่าไหร่ฮะ นะ <coughs> เมืองใหญ่ไม่มีของอะไรเลยหรือไงวะ เมืองตั้งใหญ่อะ เมืองตั้งใหญ่ไม่มีอะไรเลยอะ รู้ไหมว่าเครียด เครียดจัด เครียด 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 มานี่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  นี่มันไม่มีอะไรมันเครียดรู้ไหม ยังไม่มีน้ำติดพิษนะเกมนี้ มันเครียด มันเครียดมันเครียดเอาหัวหมู เมื่อกี้นี่เหมือนเอาหัวหมูมากกว่าเอาขวานฟันนะ นี่ในนี้ก็ไม่มีอะไรดูชั้นแรกก็รู้ อืมเหมือนจะแคสนานไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขอสำรวจอีกตึกสองตึกก่อนอุ้ยเอออ้าวโอ้ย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  อืมอยากสร้างบ้านแบบนี้จังเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผม ได้เล่นกับเพื่อนเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะอืม แคสมาแคสอีกแล้วกันเป็นแบบ ทิกทิกว่างๆเฉยๆไม่มีอะไร ป๊อป มันโดดเข้ามาในประตูเลยขี้โกง อุ้ย เลือดเหลือสี่สิบห้าฮะมีมีดอันนึงฮะ F อ่า ชิงชิง มีดจะมีประโยชน์กว่าขวานไหม อ๋อ จะตีซอมบี้ มันจะติดตันด้วยฮะ มันติดตันด้วย ชุ ชิ มาลองคลิกขวาใส่ซอมบี้ดูฮะ มันจะแรงกว่าไหม นี่มีดใช่ไหม ฟันทีแม่งกระเด็นอะ อืม อืม อืมอืมเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อุ้ยอุ้ยพื้นเป็นไรเนี่ย มีพื้นเป็นไร โอ้โห โรงเรียนฮะ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซนฮะตอนเด็กๆร้องบ่อยฮะ ตอนเด็กๆนี้เด็กเรียนมากฮะ โช โซ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว วิ่งไล่ตีครับซอมบี้ฮะแล้วก็ดับ ไอ้พวกนี้มาได้แล้ว ดูฮะแป๊บเดียวฮะเราจะเต็มละ โอเคฮะงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันฮะ